ก็ Victor สองสี่ศูนย์นะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องถอดน็อตนะครับ มีน็อตสองจุด เอ้ย ตรงนี้สองจุดหนึ่งสองกับฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็มีข้างล่างอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ มาถอดไอ้ตัวลำโพงนี่ออกนะครับ แล้วก็ถอดนี่ชิ้นแรก นี่ชิ้นที่สอง เพราะว่า ปลั๊กมันอยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านในนี้นะครับปลั๊ก ถ้าไม่ถอดก็ใส่ไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ในกล่องนะครับ เป็นกล่อง รีเลย์นะครับ ที่สั่งมาจากเพจเพจหนึ่งในเฟซนะครับ เนี่ย รีเลย์ อันนี้ก็เป็นวอลลุ่มช้าเร็วนะครับ แล้วก็สาย สายนี่ ถ้าจำไม่ผิดเป็นสายตัว ปัดน้ำฝนนะครับ ถ้าก็จะมาแกะ แกะน็อต แล้วก็ ตัวชิ้นบะโคนนะครับ ชิ้นเอ่อพลาสติก ตอนนี้ด้านนอกก็ฝนรินนะครับ ต้องได้ปิดประตูทำ ก็คลิปนี้สำหรับคนที่ มือใหม่นะครับ มือเก่าก็ ถ้าท่านอยากดูก็ดูนะครับ ถ้าท่าน รู้แล้วก็ไม่ต้องดูเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อย่างผมนะครับ ตัวนี้ราคาก็ ที่สั่งมาก็ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ สี่ร้อยกว่าบาท เป็นหกขานะครับ นี่ครับหกขา ดีเลย์หกขา ครับ รุ่นอื่นก็จะเป็นห้าขาบ้างนะครับ ตามรุ่นไปนะครับ เดี๋ยวเริ่ม จะถอดนะครับ แล้วก็ มือ หมุน เนี่ยครับ พอถอดน็อตออกก็แงะแงะดันดันงัดงัด นะครับ แงะแงะดันดันงัดงัด ต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นกิฟต์นะครับ เป็นกิฟต์อาจจะออกยากนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นข้างใน นี่ครับ ต้องถอดฝาลำโพงนะครับ นี่ครับไอ้ปลั๊ก ปลั๊กที่เราจะมาเสียบไอ้ตูดรีเลย์นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแง่งนะครับ เอาแง่งลงนะครับ แล้วก็ดึงครับเรียบร้อย แล้วก็ สายไฟนะครับที่มาจากกล่องรีเลย์นะครับก็เอาไปเสียบกับไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวขาสุดท้ายนะครับขาบนนะครับนี่ครับ แล้วก็เอาปลั๊ก มาเสียบนะครับ นี่ครับพอเสียบแล้วนะครับแล้วก็เราก็เอา สายนะครับมาเสียบกับไอ้ตัวขาบน สายไฟนะครับ จะยากนิดนึง โอเค ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับ นี่ครับแท็บแท็บแท็บ เดี๋ยวเราจะมาลองเร่งนะครับ อันนี้ กล่องทำงานนะครับ ครับดังแท็กแท็ก จะมาลองเร่งนะครับ เห็นไหมครับใช้ได้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้ปกตินะครับ เราจะเปิด สตาร์ท เนี่ยผมจะลองถอดไอ้สายนี้ออกนะครับเดี๋ยวจะลองถอดสายออกนะครับว่าจะเป็นไง ถ้าถอดปุ๊บที่ปัดน้ำฝนนะครับไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวลองเสียบนะครับ นะครับ ที่ปัดน้ำฝนทำงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับใครที่ซื้อมาแล้วเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้นะครับสักหนึ่งคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้คนทำคลิปนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ ก็เวลาประกอบนะครับ ก็ใส่ชิ้นนี้ก่อนนะครับ ที่มันยากนิดนึงก็คือมันจะติดตรงเนี้ย ต้องใช้เทคนิค แต่ละบุคคลเอาเองนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีกิฟอยู่ตรงนี้นะครับ กิฟข้างในเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย พอเข้าแล้วก็ดังแกรบ ครับ ก็ใส่น็อตข้างล่างนะครับ ใส่น็อต ประกอบชิ้นที่สองนะครับ ชิ้น ชิ้นนี้นะครับ ครับ ประกอบชิ้นนี้นะครับ เข้าร่องแล้วก็ดันเนี่ย เรียบร้อย แล้วก็ขันน็อต ขันน็อต แล้วก็ปิดฝา ฝานี้ครับ เสร็จอยากได้เร็วได้ช้ามาหมุนที่วอลลุ่มนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับ การเปลี่ยนรีเลย์ ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องไป เสียเงินจ้างช่างนะครับ